พามาดูการอัปเดตกิจกรรมว่ามีแจกอะไรบ้าง และเปิดสุ่มตัวละครใหม่เอลิเซียกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเขาจะมีตั๋วแจกจากการใส่โค้ดคูปอง ก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ SENAGIFT สองพันยี่สิบห้า เราจะได้ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาถึง หนึ่งร้อย ตั๋ว ซึ่งใส่แล้วก็จะมาอยู่ในจดหมายแบบนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าของโคตรดีแจกขนาดนี้แจกแล้วแจกอีก ส่วนในร้านค้าเบตเตอร์เลตก็มีตั๋วขายด้วยเช่นกันนะครับ ตั๋วสัตว์เลี้ยงเรียกปรารถนา ซึ่งเวลานั้นเราสามารถมาซื้อได้ ในส่วนของธีมหน้าเมนูการเข้าล็อกอินก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นในช่วงเทศกาลฉลองครบรอบครึ่งปี ที่อัปเดตมานะครับจะเป็น costume จะเป็น costume ใหม่ สี่ ตัวละครด้วยกัน มีคาม่าเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ห้าพัน ruby แต่อีเวนต์พิเศษที่ลดราคาเลยนะครับ ก็จะเป็นของแทโอเขาเปลี่ยนรูปทรง skin ใหม่ ดูตัวอย่าง skill ได้จากตรงนี้นะครับ เวลาเปิดใช้งาน skill เท่ขึ้น และมี skin หรือ costume ของยอนฮีล่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิด ultimate จะเป็นแบบนี้ นิทานิลัน
ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อย
อือหือ
นอนของทุกคน
เดือดเลยไหมครับ
นอนหลับ
สุดยอดไปเลยนะครับ ของแทโอกับยอนฮีจะเหลือแค่ สามพัน ruby เท่านั้น แต่ skin ของคายเนี่ยจะได้จากตรงนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครต้องการ skin ของค่ายไปเติมแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทได้นะครับ คุ้มค่า เพราะอัปเกรดไปเลย เพิ่มขึ้น สิบห้า เลเวล ตัวก็จะได้แบบช่ำๆ ในส่วนของกิจกรรม เพียงแค่เราเคลียร์เงื่อนไขตามที่เขากำหนด ผ่านด่านเคลียร์ raid ต่อสู้ซ้ำในการผจญภัย ต่อสู้เขาวงกตอัปเกรดอุปกรณ์ หก ดาว และใช้ใบเลือกอัศวิน Seven Knights สองใบก็จะได้รับกล่องเครื่องประดับระดับตำนาน ซึ่งกิจกรรมนี้มีอยู่ สอง หน้านะครับ เราก็จะได้กล่องเลือกตำนาน สี่ ดาว สอง กล่องด้วยกันโดยรวมนะ แล้วก็ของอื่นๆอีกเพียบของดี ถัดมาจะเป็น Battle Pass ตอนนี้ pass ก็ได้มีมาใหม่แล้วนะครับ มี pass เซนาเฟสติวัลต้อนรับครบรอบครึ่งปี ซึ่งก็จะมีตั๋วด้วย เป็นตั๋วครบรอบครึ่งปีนะครับ เอาไว้เรียก เราสามารถซื้อได้โดยการเติมเงินนะ โดยรวมแล้วตั๋วก็จะได้จากตรงนี้ หนึ่งร้อย ตั๋วด้วยกันนะครับ ส่วนการเก็บเลเวลก็จะเป็นการเก็บเลเวลเคลียร์ raid ผสมอัศวินเล่น arena ลง dungeon พัฒนา มีเวลาให้เราเก็บเลเวลถึง ยี่สิบเจ็ด วัน จะเติมแบบถูกสุดก็ได้ เติมแบบแพงสุดได้ skin ไคล์ด้วย ถัดมาจะเป็นเซนา pass อันนี้ก็จะเป็น pass แบบปกติธรรมดานะครับ ที่เราสามารถซื้อแล้วได้รับของรางวัลก็เป็นพวกตั๋ว ถ้าคุ้มจริงๆ ผมว่าน่าจะเป็น pass เซนาเฟสติวัลนะครับ ตรงเนี้ยคุ้มสุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตู้นะครับ ถัดมาจะเป็นกิจกรรมตรงนี้ เพียงแค่เราเช็คชื่อ เราก็สามารถได้รับใบเลือก Seven Knights สามารถเลือกหนึ่งใน แปด ตัวละครนี้ได้ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น แต่ถ้าเชียร์เลยก็คือไปทำรูดี้สาย พี วี พี ก็ได้นะครับ สาย พี วี อี ก็ไปเลือกเรเชลทำสัก ซี สอง ก็เล่นได้ยาวแล้ว แล้วก็ไปเลือกวาเนซ่าทำสัก ซี สอง ก็โอเค ตอบโจทย์เลยนะครับ นอกนั้นก็เลือกมาอย่างละตัวเพื่อเข้าทีม login เจ็ด วันก็ได้ เจ็ด ใบด้วยกัน แต่มี แปด ตัวนะครับถัดมาจะเป็น mission พิเศษเซนาเฟสทำภารกิจเก็บแต้มถึง หมื่นสองพัน ก็จะได้รับตั๋วนะครับ หลักๆเลยก็คือเคลียร์ raid สิบห้า ครั้งต่อวันนะ อัปเกรดอุปกรณ์ สิบ ครั้ง ฟักไข่ หนึ่ง ครั้ง แต่จะมี mission ที่เราสามารถทำได้ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้จะได้แต้มเยอะหน่อย ก็คือให้เราร่วมเล่นกิจกรรมเกี่ยวกับกิลด์ด้วย ก็มารับตั๋วได้เลยนะครับ จากตรงนี้ที่นับคร่าวๆน่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ตั๋วนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น mission arena อันนี้เขาให้เราเนี่ยเล่น arena นะครับ วันละ ยี่สิบ รอบด้วยกัน แต่ mission ครั้งเดียวเนี่ยเล่นไปเลย หกสิบ รอบ มีเวลาเก็บแต้มเยอะ ค่อยๆเก็บแต้มแล้วก็ตีไป ได้รับตั๋วอีกเพียบ ตรงนี้ก็จะได้อีก เจ็ดสิบ ตั๋ว โดยรวมแล้ว สองร้อย ตั๋วถ้ารวมกันนะ ถัดมาจะเป็นกิจกรรมพัฒนาตัวละครนะครับ เอลิเซีย เปิดตัวละครอัปเกรด C เอลิเซียคุ้มอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรีเลย์แพ็กเกจที่มีให้เติม มีแพ็กเกจตั๋วใหม่ด้วยนะครับ เรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาจากตรงนี้ได้ ถัดมากิจกรรมเนื้อเรื่อง มีเนื้อเรื่องใหม่มาด้วยนะครับหญิงสาวนักปฏิวัติของเอลิเซีย จะแบ่งเป็น สอง ช่วงเหมือนกัน story ช่วงแรกท้าทาย A แล้วก็จะปลดอีก สี่ story ในอีก หนึ่ง สัปดาห์ก็จะเป็นท้าทาย B ของที่มีในร้านค้ากิจกรรม แจกนะครับตำนาน หนึ่ง ตัวจากตรงนี้เลย ดีมาก ตัวเรียก pick up ตัวเรียกอัศวิน ในช่วงสัปดาห์ที่ สอง จะเป็นหินอัปเกรด skill และก็ของอื่นๆ ตามฉบับกิจกรรมเนื้อเรื่องมาแบบนี้บ่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวละครได้เติบโต ส่วนในด่านเนื้อเรื่องเขาก็จะมีให้ลองตัวละครใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับเอริเซีย พร้อมกับเนื้อเรื่องที่เราไปอ่านได้ ในส่วนของการเรียก แน่นอนเขาจะมีตู้ตัวละครใหม่เลยก็คือเอลิเซีย จะเพิ่ม rate up เอลิเซียเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ การันตี สองร้อย แต่เผื่อถ้าเราอยากได้ตัวละครก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันหลุด rate แล้วก็ตู้ต้อนรับเรียกครึ่งปี อันนี้นะครับเราสามารถ list ตัวละครที่ปรารถนาได้ว่าเราจะเลือกตัวไหน ถ้าเรายังทำคลายไม่เต็ม หก ดาว ก็ไปเลือกได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าคุ้มค่า ส่วนผมแน่นอนครับก็ต้องเลือกตัวละครลง raid และตัวมายืนแทงและตู้ปรารถนาตรงนี้นะครับเราก็ list รายการได้เหมือนกัน ที่เชียร์เลยก็คือจะเป็นเมลเปโลนะครับตัวนี้เพิ่มอัตราปรับใช้ผล โอกาสติดสถานะก็จะง่ายขึ้น หรือจะเลือกเฉพาะตัวละครใหม่ก็ได้นะ แล้วแต่ได้เลยนะครับอ่ะผมเลือกประมาณนี้ มีตั๋วเราก็ไปเปิดสุ่ม แต่เดี๋ยวเรามาเปิดสุ่ม มาดูหอคอยกันก่อน หอคอยตอนนี้เขาเพิ่มชั้นที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับหอคอยไม่สิ้นสุด ชั้น สอง ร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย ชั้นพวกนี้จะมีตัวละครที่สามารถลงได้นะครับก็คือสายนั่นแหละส่วนของรางวัลเนี่ยมีตัวเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาด้วยนะครับส่วนถ้าชั้นลงท้ายด้วยเลขศูนย์โอ้สองร้อยหกสิบนี้มีหินอัปเกรด skill เลยนะของรางวัลจะแจกประมาณนี้เดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะชั้นลงท้ายด้วยเลขห้าก็คือตัวเลขสัตว์เลี้ยงปรารถนาชั้นลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็ไปลุ้นเอาสองร้อยเก้าสิบจะเป็นกล่องเครื่องประดับระดับตำนานชั้นสามร้อยก็จะเป็นตั๋วใบเลือกใบที่สามารถเลือกได้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มนะครับอดีตอัศวินเซเว่นไนท์เผื่อใครอยากจะทำ ซี หก ก็จัดไปได้เลยหรือถ้าใครยังไม่มีตัวละครนะครับจัดได้เหมือนกันการอัปเดตยังมีอีกแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงในไลฟ์ต่อๆไปแล้วกันนะครับแล้วก็มาเปิดหาเอเลเซียนะครับมี หนึ่งหมื่น รูปีจะได้ขนาดไหนจัดไปเลยแล้วกันธิดาบาลอนไปครับเปิดไปก่อนออกเลยไหม
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ
อยากได้สัก ซี สอง จะดีมากเพราะเอเลเซียดีอยู่แล้วนะครับ มีรถพลังป้องกันมีรถ turn นะครับ แล้วก็มีใบโหเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสายสมดุลที่ค่อนข้างครบครันกันเลยทีเดียวนะครับถ้าออกมานี่ก็คือผมได้ตัวเลยนะ แต่รูบี้จากที่มีนี่ก็คือผมได้อย่างน้อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับหนึ่งตัวละคร ก็เปิดไปครับแล้วก็เปิดไปอีกนะครับออกมาก่อนก็จะดีมากเอ้าเสียงแบบนี้ เสียงมาครับอืม ขอสักสองตัวได้ไหมล่ะสองตัว ซึบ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  หนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ไม่มีนะครับไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องรุ้นเยอะนะครับแต่กรอบจะเป็นแบบนี้ทรงผมจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมีที่คาดผมแล้วก็นี่ครับอือหืออือหือสมดุลนะครับเอลิเซีย นี่แหละคนที่จะปกป้องพวกเราได้มีแค่พวกเราเท่านั้น
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
สุดยอดไปเลยนะครับ ของจริง
ฉันบอกแล้วไงแค่นี้ไม่ขนามือสักนิด
มาแล้วครับ สุดยอด นี่แหละครับ เปิดไป เหลือรูบี้อีก งั้นเราก็เปิดต่ออีกสักหน่อยนึงครับจัดไปครับ
ขอให้โชคดีนะ
มาแบบรัวๆก็จะดีมาก แต่รอบนี้น่าจะนิ่ง เพราะเสียงมันจะดึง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  เสียง spoil มาก่อนเลย แต่ไม่ได้อาจจะมีซ่อนไง ฉีดไป ตัวหายากนะครับ สองตัว
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
นี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
โอเค เรารำวิกตอเรียไปต่อครับปึ๊บ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง สัก ซี สอง นะครับจะดีมาก สำหรับรูบี้ที่มี <laughs> ซึบ มีไหม ไม่มี รอบนี้ล่ะไม่มี
วุ่นวายชะมัดเลยสนุกกันไหมคะ
โอเค ไปต่อครับ โผล่มา ดึงการ์ด ดึงการ์ด ไวซะด้วยนะครับ ใบเดียว
ไพ่มาผิดใบ
หายากเยอะๆก็ได้นะ จะได้เอาไปผสม ไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เดี๋ยวก็มีนี่ได้เกลือนะครับ ถ้าดูทรงจากเสียงขนาดนี้แล้วก็ หมุนไป ตึ้ม เรียบร้อย รู้เรื่อง สคิปไปเลยเบนนะครับ แล้วก็ไปอีกสิบ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง ต้องโผล่มาแล้ว จริง หมุนไป ไม่รู้ด้านหน้าก็ได้
กล้าลองดีกับข้างั้น
พี่เฟิงนะครับ ไปอีกสิบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
สี่สอง สี่สองต้องมาแล้วจริง ไม่มีลุ้นเลย อยากจะได้แบบสักสองสามตัวประมาณนั้น แล้วก็ไปครับ
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ มาไหม สืบ นิ่งสนิท ไปอีกสิบครับ โผล่มา ข่าวจั๊ว ไปอีกสิบครับ รู้สึกว่าจะโดนกันตีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็ต้องรอลุ้นด้วย อัศวินเต็มซะแล้ว
ฉันก็เหมือนกันนะเนี่ย
ออร่าปะเนี่ย ไม่มี สืบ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  เราเข้ากิจกรรมเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับ แลกตั๋วมาเพิ่ม จากตรงนี้มาอีกสิบตั๋ว แล้วก็ตรงนี้อีกสิบตั๋ว แล้วก็เปิดกันต่อนะครับ อีกสิบตั๋ว
ขอให้ฝันเป็นจริง
โลการันตี เอลิเซีย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดเลท หรือจะมา สองสาม ตัวก็ได้นะครับ ซึบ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 การันตีซะด้วย ไม่มีแถม
ได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
ดูแล้วกัน เป็นเม็ดอยู่ ทรงผมแบบนี้ โอเค แล้วก็ไปหาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อมาเปิด สองร้อย ใช่ไหม ซี สอง <laughs> เอเชียครับว่า ไปครับ เปิดตรงนี้ต่อ ซึบ
ขอให้โชคดีนะ
ตู้ธรรมดา ตู้ธรรมดา ต้องมาแล้ว โอ้ เรียบร้อย
แน่จริงก็หนีให้พ้น
เดี๋ยวเดือไปทำน้องหกดาว แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นกัน สำหรับใน part นี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมประมาณนี้ เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของจริง